สูตรใหม่ค่ะพี่หนึ่ง
โอเคได้ค่ะ สูตรใหม่เหรอ
สูตรใหม่
น้องโคตรหวานเลยเกลวันนี้ เกลวันนี้หวาน
เกลพี่หนึ่งไม่เอาหวานนะ เกลยังไม่เอาหวานนะ
เอ้า
พี่หนึ่งเริ่มกลัวแล้ว มันหวานหรือเปล่าเนี่ยเกล ไม่หวานจริงปะพี่หนึ่งกลัวอ้วนนะ อันนี้คือมันละลายเข้าหากันแล้วเหรอคะ
เทเลยแก้วเทเลย เทเลยเทเลย เทเลยได้ไหม
สูตรใหม่ ไม่เหมือนเดิมเลย เกลบอกเกลมีคู่แล้ว
เทเถอะเกลเทก่อนเทก่อนได้ไหม
ตั้งใจสุดๆเอา
น้องใครมาปะคะ
เกลเทเลย
หนูแบบหนูกลัวมากเลยอ่ะ
มันไม่เหมือนมันจะมีเม็ดเม็ด เม็ดเม็ดหน่อย เกลเม็ดอ่ะเม็ดอ่ะ
เหมือนกาแฟเลย
แล้วแก้วไหนอร่อยสุดแก้วไหนอร่อยสุด เกลแก้วไหนอร่อยสุดเกลเสียงไอคือมันลอยผ่านลมเลยเหรอ ได้ยินไอไหมเนี่ย
วันนี้ไม่คุยกับพี่ไอกับพี่เหนิงเลยนะ
ตั้งใจเกิน
เรารักพี่ไอกับพี่เหนิงไหมเนี่ย
เออเกล
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เราไม่เอาให้ลูกค้าหรอคะ เอาให้ลูกค้า แม่ค้าบอกคล่องมากเลยเนี่ย นี่ของพี่เหนิงหรือเปล่า ของพี่เหนิงปะคะ ชีเสิร์ฟเร็วเกลเสิร์ฟ
เสิร์ฟให้ลูกค้าหน่อย
เกลเขาไม่พี่เหนิงไม่ได้หรอคะกินได้ไหม อยากกินอยากกินเกลทำมันต้องอร่อยแน่เลยค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่เหนิงไม่มีหรอก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเกลล้างมือก่อนนะคะ
เลย
เกลล้างมือก่อน
อะไรนะคะ
มันหนักมันหนัก โอเคจับมือจับมือจับมือพี่ปอนพี่ปอนช่วยจับหนัก เอาไหม พอแล้วพอแล้วเต็มแล้ว
โอ้ยต่อละ
อันนี้ให้ใครเกล
ว้าวอยากเป็นเกล
ไม่ต้องให้ไอเยอะขนาดนั้น
อ้าวมันล้นเหรอเลยให้ไอเลย
ไอไม่มีซอสช็อกเลยเหรอ
เกลให้กินนมเบา
หรือนมเปล่าๆหรือช็อกโกแลตพอ พอแล้วเกล ไอชอบช็อกโกแลตน้อย
ๆขอบคุณค่ะ โอ้โหแล้วทำไมยื่นไม่เหมือนกันเลย
ไอไม่
มันไม่เหมือนของพี่คิมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมมันไม่เหมือนอ่ะ ฮะ
เกลจะไปชนกับพี่พิมไหมเนี่ยเอาอันนี้ไปชนกับพี่พิมไหม
ช่วยกัน เอาอะไรเนี่ยหันมาเจออะไรก็ไม่รู้ มาชนแก้วกันไปตั้งนาน เกลแล้วทำไม